ต้อนรับสู่ช่องยูเรเนียนไลน์คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีเมษสำหรับชาวราศีเมษคนดูคลิปนี้และชาวราศีตุลชาวราศีกรกฎชาวราศีมังกรคนดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกัคุณร้อยเปอร์เซนต์และสำหรับทุกราศีเช่นคุณเป็นคนราศีกันคุณคนราศีสิงห์คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวคานาพุนดาวเสาร์อยู่ในราศีเมษคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกัคุณ50%บวกลบคราวนี้วันท <pega> ี่ผมเห็นสมการนะครับก็คือวันที่23เดือน2กุมภาพันธ์ 2565คือวันตรงกลางสามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้สองวันถึง3วันและเกิดหลังได้สองวันถึง3วันอิทธิพลทั้งหมดก็คือ7วันครนี้เนี่ยสมการนี้ก็คือดาวคาร์สุรันสีกับดาวพุโตากับจุดเจ้าตาเมธความหมายจะแปลว่าแผนหรือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับประชาชนจัดการอำนวยการหรือกำกับดูแลงานโดยทั่วๆไปงานทางธุรการโดยทั่วไปงานฝ่ายพลเรือนการจัดการหน่วยวางแผนแผนการต่างๆคู่ฉบับอัดสำเนาทำซ้ำถ่ายซ้ำ หรือพิมพ์ซ้ำจำนวนมากๆอำนวยการกำกับดูแลและกระทําหลายกิจกรรมในเวลาเดียวกันแบ่งแยกจำแนกกิ่งก้านสาขาการเปลี่ยนงานการวางแผนจัดองค์กรอันนี้ผมอ่านจากตําราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยอ่านทุกประโยคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับเรื่องงานเรื่องโชวดีๆโอกาสดีๆเรื่องความรักถึงๆาครับนี้เราจะพูดเรื่องของงานที่ดีเรื่องงานที่ดี7จสเซนนะครับทุกราศีเลยนะครับถ้าคุณมีจุดเจ้าตานะครับหรือดวงดาวนะครับอยู่ที่ค่าองศาที่สิบสองศาราศสีเมตรยี่สิบหดาเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกัคคุณร0 0เซนถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้นกัคคุณเก้าสิบปบเจ็ดสิบลดหลั่นกัินไปนะครับ กันนี้นี่จุดที่มาส่วนลังสีคาว่าส่วนลังสีคือดาวสองตัวรวมกันนั่คือดาวพุตรดาวองคารเซนเตอร์ตรงกลางเรียกว่าส่วนลังสีกันนี้จุดที่มาส่วนลังสีเนี่ยได้รับอิทธิพลเอ,อ่อที่สิบสององศาราศีเมษยี่หงยิมดาได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ก็คือหมายถึงตัวคุณอันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่าช่วงนั้นเหตุการณ์เนี่ยจะ เป็นลักษณะของเจาะจงมาที่ตัวเราเป็นหลักอาจจะหมายถึงเรื่องของความโดดเด่นการแข่งขันการมีภาวะความผู้นำความเรียกว่าความชนะหรือว่าโดดเด่นในลักษณะที่คนอื่นอาจจะตามเราค่อนข้างยากหรือว่าตัวคุณเนี่ย สามารถที่มีกิจกรรมบางอย่างที่จับจงในลนักษณะของกิกิจกรรมที่คุณจะต้องทําทาวนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดตรงนี้คือดาวองคาเนี่ยในสมการวันนี้เนี่ยข้าองศาอยู่ที่11บองศาราศีกร,รกฎศูรย์ลิบดาเนี่ยด้รับอิทธิพลของราศีสิงส์งก็คืออาทิตย์คราวนี้กร,รกฎก็คือจุดเจ้าตาจันร์ก็จะหมายถึงอาทิตย์จันก็จะหมายถึงคุณโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณ บางอย่างถูกใจอาจารจ์เนี่ยก็เหมือนแม่ผู้หญิงในบ้านอารมณ์อาทิตย์ก็เหมือนพ่อเหมือนพ่อแม่มาเจอกันก็เป็นกิจกรรมที่คุณมีโอกาสที่คุณจะทำอะของบางอย่างที่คุณได้เช่นคุณอาจจะทำแล้วถูกใจกับลูกค้าคุณยกตัวอย่างอาจจะมีะคนเอางานมาให้คุณแล้วคุณก็จะเป็นที่ต้องทำเมื่อคุณทำแล้วเนี่ย คุณก็ผลงานคุณอาจจะโดดเด่นลูกค้าพึงพอใจหรือบางคนทํางานอยู่ในองค์กรองค์กรก็อาจจะต้องให้คุณไปทํางานบางอย่างหรือกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะต้องลงมือทําเพียงแต่ว่าเมื่อคุณทําแล้วเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ความพึงพอใจจากกิจกรรมที่คุณออกแรงหรือว่าเอ่อความตื่นเต้นอย่างนี้ก็ได้นะเพราะดาวองค์คารแปลว่า การแอคทีฟสำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องององงก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบเพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวงยู่นิเนี่นช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้วค่าเรียนข้อหนึ่งสองหมืบาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนออ,ออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้านแล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย ือสอนนะก็ให้ให้คุณทําคือคลิกตรงนี้ทํานี้แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ยผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ยไปให้คุณเวลาคุณแบบไม่รู้เรื่องคุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทําเป็นแล้วผมสอนเนี่ยคร์สหนึ่งสิบวันสิบชั่วโมงผมรับรองผล,ลร้อยเซ็นว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงคุณเองเป็นแน่นอนดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกอบกับคนที่มาชอบคุณเขาจะมาหลอกคุณไหมความสัมพันธ์จะไปได้ไหมหรือว่าบางคนทําธุรกิจไอคนที่มาทําธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหมมันจะโกงเราไหมเราก็สามารถที่จะดูได้ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงแล้วก็บอกเลยว่าผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ให้หมดเพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวงอยู่เนียนเนี่ยผมเชื่อว่า99%เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่ออยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะผมก็จะสอนหมดไม่มีเรียงค่ายแน่นอนเพราะว่าบางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียนสองสามหมื่นอย่างเงี้ยไอ80้80%แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปัญญาดาวเช่นดาวสุขเดินยังไงหรือดูแบ่งกี่ฤือดูพอจอนคือไอ้พวกเนี้ยไอ้ไอ้ระบบ การความหมายของดาวแล้วพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้แล้วพอมันผ่านข้อมูล8ปสิเปอร์เซนตไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาจะแบบเขาก็จะบอกว่าเออมัน,เป,น,เ,ปน,เ,ปนเป็นพื้นฐานปัญญาดาวคุณต้องรู้นะแล้วอีก20สเอร์ซนที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวงอยู่นเนี่ยซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบร0 0เอร์เก็จบพอตครั้นี้ไอคนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่องเมื่อเรียน,ไม,มน,ยนไม่รู้เรื่องเนี้ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์สสองสามได้เวลดท่านเรียนครึ่งหนึ่งนะจากสามหมื่นจ่ายหมื่นหนึ่งหมื่นห้าอย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวงอยู่เนี่ยนเป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์สสองกับคนใหม่ที่มาเรียนครั้งแรกมันก็จะเรียนบนกันใช่ไหมปีนี้ไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในคอร์สสองที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปัชญาดาวมันก็น่าเบื่อมอนเดิมใช่ไหมก็เหมือนสอนเลียงไข่พอเหลืออยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังมาสอนดวงอยู่เนียนเนี่ยพอสอนแปว คนที่เรียนคอร์สสองต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีกแล้วก็ต้องจําเป็นเหมือนโดนดึงบังครับอะนิดนิดเนี่ยถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์สสามก็อีกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าจากค่าเรียนเต็มสามหมื่นแบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข่แต่คนสอนเขาักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่นนะมันมันต้องเรียนรับตกผลึกไม่ต้องรีบร้อนคือ คือจริงๆเนี่ยมันคนเขาไม่มีเวลาว่างวันเรียนแบบสปี5ปีแบบชิวๆแบบนี้บางคนก็ต้องไปทำงานทำทำอาหารกินของเขาอยู่คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคมคือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอกความตื่นเต้นกิจกรรมที่ต้องใช้กำลังเหมือนแบบเหมือนคุณเหมือนคุณแบบเรียกว่าไง อยู่บ้านอย่างเงี้ยคุณอยากให้ต้นไม้เอ,อมีการเจริญเติบโตคุณก็ต้องรดน้ำต้นไม้คุณก็ต้องออกแรงรดน้ำต้นไม้นี่คือยกตัวอย่างก็เหมือนเราอะหมือนเราทํางานอย่างเงี้ยเราก็จะต้องใช้ความสามารถหรือว่ากิจกรรมบางอย่างที่คุณจะต้องทำทวนี้เพียงบอกว่าเรามาลงตรงนี้ก่อนนะคือในดาวอังคารตรงนี้เนี่ยในการข้อจรจริงในวันนั้นก็จะมีดาวทิพย์ฮาเดส อยู่วงนอกซึ่งฮารเดสเนี่ยความหมายอ่านให้คุณฟังดีกว่าคุณจะได้ไปประยุกต์กับอาชีพเสิ่ยวนรอมคุณได้ฮารเดสก็คือดาวทพิปในดวงยูเรเนียนฮารเดสแปลว่าความยากจนความด้อยต่ำพลังทำลายจากอดีตขยะความสกปรกลังเลลีลอความล่าช้าความหมายทั่วไปความยากจนความไม่รับรื่นขยะมูลฝอยความเจ็บป่วยชนิดเรื้อรังหยุดตกอยู่ในสภาวะผิดปกติหรือยากลำบากทุกเวทนาความเป็นไม้ โรคติดต่อของเก่าซึ่งดาวทิพย์ฮาเดสอยู่ที่10องศาราศีกรกฎหนึ่งยิพาอันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์แล้วนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่ากิจกรรมที่คุณจะต้องไปทำเนี่ยคุณอาจจะเป็นการเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่างเช่นลูกค้าอาจจะมีปัญหาที่ต้องจําเป็นต้องพึ่งพาสายคุณอย่างเงี้ยเมื่อคุณทําแล้วเนี่ยผลงานอาจจะเป็นที่พึงพอใจของลูกค้าหรือว่าองคอ์กรให้คุณเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่าง เป็นกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะต้องแก้ปัญหาแต่ว่าคุณก็สามารถที่จะทำได้ดีแล้วก็คือถ้าเราลงรายละเอียดเนี่ยดาวทียมไฮเดนเนี่ยเขาก็อยู่เรือนตาที่6ซึ่งก็จะหมายถึงกิจกรรมที่เราจะต้องลงมือทําหรือว่าเป็นความรับผิดชอบของเราอย่างนี้ก็ได้ใช่ความรับผิดชอบความรับผิดชอบที่คุณจะต้องแสดงออกมา ทีนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดตรงดาวพูโตคือดาวพูโตเนี่ยความหมายผมจะอ่านให้คุณฟังนะคุณจะได้ไปประยุกต์กับสิ่งรอบๆอาชีพของคุณได้ดาวพูโตแปลว่าการเปลี่ยนแปลงจากภายในออกไปความรู้แจ้งการเปลี่ยนรูปพัฒนาการการปฏิรูปอดีตที่เพิ่งผ่านไปความหมายทั่วไปการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีการเจริญเติบโตการแตกออกไปการปฏิวัติการเปลี่ยนรูปการปฏิรูปอันนี้มันจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับโครงสร้างที่ดี ดาวพุธโตอ่ะนี่ดาวพุธโตอยู่ที่งงสิบสามองศาราศีมกรห้าสิาบสองิพาเนี่ยซึ่งเขาอยู่พิกัดของเอ่อข้าองศาของราศีกันก็คือดาวพุธดาวพุธก็คือเรื่องของการติดต่อเรื่องเอกสารสัญญาและก็กรน,นี้ที่ดาวพุธโตเขาอยู่พิกัดของราศีมกรมกรก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศี เออมังกรราศีมังกรคือการให้ข้อมูลไดเ็นเทสสูรโโร่ระบบคอมพิวเตอร์กรน,นี้แคปิคอนเนี่ยก็คือปีนภาบินเหวี่ยวได้ไหมไม่มีสัญไหนทาได้นี่เป็นการเปรียบเพศปัญญา,าของดาวเพื่อให้คุณเข้าใจในบริบทของคุณอันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าคุณอาจจะทํางานบางงานบางอย่างที่คู่แข่งอาจจะทําได้เหมือนคุณองค์กรก็จะลึงเชื่อมั่นผลงานคุณก็เลยให้คุณต้องเข้าไปทําหรือคุณอาจจะทางานเก่าที่ค้างค้างมานานที่เยืดเยือ ช่วงนั้นคุณอาจจะทําแล้วประสบความสําเร็จซึ่งคนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่นเพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิตคือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ยคนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะคุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้่ อ๋อคุณต้องไปศึกษาคุณต้องไปทบทวนโหศลสฝา์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมดเหมือนเขากักไงเขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไงซึ่งสิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ยข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ยคนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละน,นิดแต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ยภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกักไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลยมาบอกว่าออสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผมว่ารับรองผลร้อยเปอร์เซนตว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่คุณก็อาจจะ ถามคนที่สอนเออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผลร้อยเปอร์เซนตไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับคนสอนเนี่ยหนูอะดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอนร้อยเปอร์เซนดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็นคุณย้ํากับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะว่าเขาอะรับรองผลร้อยเปอร์เซนต์เปล่าถ้าเขาตอบอ้างนูน่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ้มันก็แสดงว่า คุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมดเพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตาังคุณต่อไงอันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะก็สําหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมราชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ยวันนี้เกิดเหตุการณ์ทั้งสงช่องยังไม่เหมือนกันคุณก็แอดไลน์มาผมจะหาชุดเจ้าตารีมูลค่า414 4บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะคุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30วันระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์นะเป็นการแก้ปัญหาบางอย่างที่คุณสามารถที่จะมีเรื่องของการติดต่อการสื่อสารคืออันนี้มันก็จะเป็นลนักษณะของการแก้ปัญหา ซึ่งดาวบุตโตก็ามาโยงกับดาวองคารแล้วก็มาเจอดาวที่พายเดชวงนอกเนี่ยอันนี้ก็จะเหมือนแบบประมาณว่าคุณอาจจะแก้ปัญหาบางอย่างที่มันยากๆได้ที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงว่าคุณเออเราก็ทําได้หรือคนในองค์กรเนี่ยเขาจําเป็นต้องพึ่งพาศัยคุณหรือลูกค้ามันต้องแบบต้องมาหาคุณหรือว่าหรือทางกับการเนี่ยคุณอาจจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมือเขา แล้วก็อยากให้เขาแบบมาช่วยบางอย่างเพื่อทําให้งานของคุณประสบความสําเร็จคุณถึงต้องมีการติดต่อซึ่งการติดต่อเนี่ยก็คือดาวพุธในราศีกันก็คือเรื่องเอกสารสัญญาการเดินทางหรือการเจรจาบางอย่างซึ่งสามารถที่จะแบบทําแล้วประสบความสําเร็จได้เพราะว่ามีดาวพุธโตอยู่กรนนี้ถ้าเราลงรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีกเนี่ย ในราศีแคปิคอนเนี่ยในการโครจรจริงวันนั้นเนี่ยก็จะมีดาวสุกร์ลดาวองคาอ,อ,อยู่ด้วยก็คือกิจกรรมที่ทําแล้วเนี่ยได้เงินได้ผลประโยชน์ได้มีสภาพที่ดีที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นลักษณะของการพัฒนาการที่ดีเพราะว่ามีดาวพูโตอยู่วงนอกในการโครจรจริงนะวันนั้นแล้วก็ดาวพูโตเนี่ยก็อยู่ที่ราศีมีนก็คือการพัฒนาการที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิด คือคุณอาจจะไม่ได้คาดคิดว่าเฮ้ยตรงนี้เราก็ทําได้นะแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นการเออเหมือนการสร้างผลงานหรือการวางแผนที่ดีซึ่งมันมีความรู้สึกว่ามันลาบลืน่นแต่มันเหนื่อยเริ่มต้นในการแก้ปัญหาแต่คุณก็สามารถทําได้หรือแบบคนที่คุณไปไหว้วานเขาเนี่ยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่มา สารสัมพันธ์มาช่วยเหลือหรือการติดต่อทําให้งานคุณประสบความสําเร็จก็สามารถตีความหมายใ,ในลักษณะแบบนี้ได้เราก็มาโยงจุดเมฆจุดเมฆนี่คือการเกิดการเกิดขึ้นใหม่ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาใหม่และการโคจรจริง,งน,นวันนั้นเนี่ยมีเมริดเดียนของวันอยู่ที่สวนองศาละสเมตสามเจ็ดลิบดาอยู่ในกนของดาวองคารก็คืออันนี้ก็จะหมายถึง ความสาเร็จใหม่ที่เกิดขึ้นก็ได้หรือว่าเรื่องราวบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปทําใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะแบบไม่ได้คาดคิดว่ามันมันสามารถประสบความสําเร็จได้แต่คุณก็สามารถทําได้แล้วก็ถ้าลงในเหรียญที่เลึกเนี่ยจุดที่มันสนุนสีตรงนี้ทมามุมร้อยสามยี่ห้าองศาจุดแจ้าตาจาันในการ,าร,าร,ารโนจรชิงวงนอกแปลว่าคุณจะได้ของที่คุณถูกใจจันก็หมายถึงความเป็นแม่ผู้หญิงในบ้านอารมณ์ของที่เราพึงพอใจ จันนี้ก็แปลว่าชั่วโมงก็คือคุณอาจจะแบบทํางานได้อย่างรวดเร็วหรือว่ากิจกรรมที่ทําแล้วประสบความสาเร็จได้แบบไม่ช้าหรือถูกใจกับคนที่เขาคอารอผลง,งานคุณแบบนี้ก็ได้ทีนี้จันอยู่ที่ย7องศาราศีพุจิก2อนึดงราน,นี้อยู่พิกัดของราศีกุมก็คือดาวอยูเยนะัก็หมายถึงอาจจะเป็นเรื่ององการติดต่อทางประเทศหรือการติดต่อผ่านโลกออนไลน์โลกไซเบอร์ แล้วก็เป็นการได้ผลประโยชน์ดีๆเพราะว่าจุดเจ้าตาจันอยู่ในเดือนตาที่สิบอดซึ่งเดือนตาที่11บก็แปลว่าคนนี้ให้ผลประโยชน์ดีๆกับตัวของเราคือเราได้ผลประโยชน์ดีๆเราเพลนพอใจเรามีความสุขแล้วก็มาโยงก,กับดาวทิปโค,โ,คโนดเกบองศาโคโนดผมอ่านนะคุณฟังคุณจะได้ประยุกต์อาชีพและสิ่งของเราของคุณนะดาวที่โคโนดแปลว่าสุดพื้นสารสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ถ่นเป็นพิเศษ ที่เหนือสิ่งทั่วไปที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญอำนาจบริหารความหมายทั่วไปผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัทผู้บริหารประเทศสิ่งที่ทําให้บุคคลเป็นใหญ่กันได้ตําแหน่งอํานาจอยู่ในมือการเปลี่ยนตําแหน่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างที่ดีคือแปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจหรือคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่างที่เติบโตขึ้นมันจะได้เ,เงินผลประโยชน์ที่เราสึกว่ามันเติบโตขึ้นพึงพอใจ อันนี้ดาวที่โคโนอยู่ที่12สารสีกรกฎ50ลิมดาอันนี้อยู่พิกัดของราศีกันก็คือดาวพุธก็คือเรื่องของการติดต่อมีโอกาสที่จะได้ของถูกใจอาจจะเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนนา่นใหม่หรือหน้าที่บางอย่างใหม่ก็ได้เพราะว่าดาวพุธโตเออดาวทปโคโน n อยู่ระหว่างเดือนตาที่6เดือนตาที่7ซึ่งเดือนสตาที่6เดือนตาที่7นี่คือเป็นคู่ค้าคู่ของแล้วก็ในดาว ยิบโคโนนี่อยู่เรือนตเจ็ดก็คือ,เ,อ,อเรือนตัเจ็ดนี่คือเรื่องของเ,ออเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของคู่ค้าคู่ครองแล้วก็มีจุดเจ้าตายอสเซนแดนในการโคจรจริงนะวันนั้นอยู่มงนอกซึ่อง 4, กกอยู่ที่ยี่สิบสามองศาราสีกรกฎยี่สิบสามลิดักยูปภัยของดาวเสาร์ก็คืออาจจะมีเรื่องของกิจกรรมบางอย่างที่คุณสามารถทำแล้โดดเด่น จะทำงานเก่าที่ยากๆแล้วประสบความสำเร็จได้อันนี้ก็จะเป็นในด้านบวกที่ดี70%ในเรื่องของงานเงนิงน,งนแล้วก็โอกาสที่ดี